จ้าของร้านอาหารที่บ่นว่าไม่มีพนักงานทำงาน คุณได้ลองเปิดใจจ้างพนักงานต่างชาติบ้างแล้วหรือยังคะ หลายคนอาจจะกลัวในเรื่องของการสื่อสาร อาจจะกลัวในเรื่องของภาษา ไม่ต้องกลัวนะคะ ลองวางระบบเขียน SOP หรือว่าคู่มือในการทำงาน ให้พวกเขาเนี่ยได้ทำตามที่เราต้องการอย่างละเอียด วิธีง่ายๆ ก็คืออาจจะใช้ Google Translate นะคะ เขียนเป็นภาษาของเราก็ได้ แล้วก็ให้ Google Translate เนี่ยแปลเป็นภาษาของพนักงานตามแต่ละชาติที่เราจ้างมา แล้วตรงนี้เนี่ยก็จะช่วยแก้ปัญหาให้เราเนี่ยมีพนักงานมากขึ้นโดยที่ไม่ได้จำกัดอยู่ที่ชาติใดชาติหนึ่งนะคะ นอกจากนี้เนี่ยก็สามารถใช้ในเรื่องของหุ่นยนต์ที่ร้านเนี่ยใช้หุ่นยนต์มาตั้งแต่หลังโควิดนะคะ ไม่มีปัญหาอะไรลูกค้ากลับชอบซะอีกหลายคนเนี่ยกลับมาเพราะว่าที่ร้านใช้หุ่นยนต์เด็กๆชอบนะคะพ่อแม่ก็จะรู้สึกว่าอยากจะพาลูกมาทานอาหารที่ร้านของเรา หุ่นยนต์เนี่ยมีข้อดีคือไม่ต้องจ่ายค่าแรง ไม่งอแงไม่เถียงไม่มีวันหยุดนะคะ ก็จะทำให้เราประหยัดต้นทุนค่าแรงไปด้วย ส่วนในครัวก็จะใช้เครื่องทุ่นแรงต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องหั่นเนื้อสัตว์ หรือว่าเครื่องบดหรือเครื่องอะไรก็แล้วแต่ เพื่อให้ทำให้เราเนี่ยสามารถทำงานได้ง่ายขึ้น อันนี้ก็อยากที่จะให้ลองไปคิดดูนะคะว่าอะไรก็ตามที่มันเป็นปัญหามันมีทางแก้ทุกอย่างค่ะ ลองดูนะคะ